สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะไปเล่าเรื่องเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว โดยนิทานเรื่องนี้เป็นนิทานพื้นบ้านของภาคใต้นั่นเอง กับผมชื่อเด็กชายจิรวัฒน์ศรีสม ชั้นม หนึ่งทับหนึ่งเลขที่สี่ ไปชมกันเลย ครั้งหนึ่งในเมืองจีนมีครอบครัวครอบครัวเศรษฐีครอบครัวหนึ่งซึ่งประกอบไปด้วยคุณแม่ ลูกชาย ลูกสาว ลูกชายชื่อ หลิมโกะเลี่ยม แบบชื่อสั้นๆของเขาก็คือหลิมโกะก็ได้นะเพื่อนๆ ลูกสาวชื่อ ลิ่มกอเหนี่ยว ลูกชายค้าสำเภาต่างเมืองแทนบิดาที่ตายไปนานแล้ว ส่วนลูกสาวอยู่บ้านปฏิบัติมารดา ครั้งหนึ่ง หลิมโกะเลี่ยมมาค้าสำเภายังเมืองไทย แวะขายสินค้าที่เมืองนครศรีธรรมราช ขายสินค้าได้พอสมควร ก็เดินทางกลับ กลับเมืองกือเซะ จังหวัดปัตตานี หลิมโก๊ะจอดสำเภาค้าขายอยู่นาน มีความสนิทคุ้นเคยกับนางจวนเจ้าเมือง และได้ฝากเสื้อผ้าแพรพรรณมาถวาย พระบิดาของพญาตานี เจ้าเมืองอีกไม่นาน หลิมโก๊ะกับพระบิดาก็ได้มีความครั้งรักใคร่กัน แต่พญาตานียังไม่ทรงวางพระทัย จึงพิสูจน์ จึงพิสูจน์จงความรักภักดี และความรู้สามารถของหลิมโก๊ะ นานาประการ ในที่สุดก็ทรงอนุญาตให้ทั้งสองแต่งงานกันได้โดย แต่มีข้อแม้ว่าหลิมโก๊ะนั้นต้องมานับถือศาสนาอิสลามด้วยความหลงรัก หลงใหล หลิมโก๊ะนั้นจึงยอมทุกทุกอย่างข้อแม้ทุกอย่าง เพื่อให้หลงรัก เพื่อให้ได้แต่งงานกับเจ้านวลเจ้าเมืองนั่นเอง ต่อมานั้นทั้งสองก็ได้แต่งงานกันตั้งบ้านเรือนอยู่ครองรักอย่างสันติสุข จนหลิมโก๊ะลืมไปว่า มารดาและน้องสาวที่อยู่เมืองจีนยังไม่ได้คิดจะกลับบ้านของตน ฝ่ายมารดาและน้องสาวอยู่เมืองจีน เห็นหลิมโก๊ะจากไปนานไม่ได้กลับมาบ้านจนนาน จึงพยายามจึงพยายามสอบถามกับนายสำเภาที่ค้าอยู่เมืองไทยก็ไม่ได้ข่าวชัดเจน ในที่สุดนางหลิมกอเนียวก็อาสาติดตามพี่ชายฝ่ายมารดาไม่ค่อยจะเต็มใจนัก แต่ก็อยากทราบว่าลูกชายเป็นตายร้ายดีอย่างไร จึงยินยอมจัดเรือสำเภาให้หน้าให้นางหลิมกอเนียวไปค้าขายที่เมืองไทยเพื่อติดตามสืบข่าวพี่ชาย ต่อมานางลิ่มกอเหนี่ยวเดินทางไปค้าขายที่เมืองพระนครศรีธรรมราช หรือนครศรีธรรมราชก็ได้ ก่อนนางสืบความรู้ว่าพี่ชายไปค้าเมืองอยู่ที่กือเซะและได้พระธิดาพญาตานีเป็นภรรยา นางจึงออกเรือติดตามไปยังเมืองกือเซะ ไปเยี่ยมมารดาสักครั้งก็ยังดี อุ๊ย เลยบอกให้พี่ชายแบบ เขาเจอพี่ชายแล้ว เขาก็เลยบอกว่าให้พี่ชายแบบไปเยี่ยมมารดาสักครั้งในชีวิตก็ได้ เห็นแก่ท่านชราแล้ว เมื่อเห็นพี่ชายยังคิดอิดเอื้อนรีรออยู่ นางก็บอกว่าถ้าพี่ชายยังไม่กลับเมืองจีน นางก็จะไม่กลับด้วย ถ้าพี่ชายกลับนางก็จะกลับกับพี่ชายด้วย และลิ่มกอเหนี่ยวนั้นก็ได้บอกพี่ชายต่อไปอีกว่า เห็นแก่ศาสนาที่ตนเองเกิดเถอะ และนางลิ่มกอเหนี่ยวนั้น นางจึงพำนึกเออพำนักอยู่ที่เมืองกือเซะเพื่อรอพี่ชายกลับพร้อมเธอ ต่อมาพญาตานีคิดจะสร้างมัสยิดใหญ่ที่ปรากฏชื่อเสียง เพื่อให้พญาเมืองใกล้เคียงยกย่องลือลือแบบยกย่องให้แบบมีเกียรติคุณ จึงให้หลิมโกะเป็นลูกชาย เอ้ย เป็นลูกเขย เป็นกองในเป็นกองทัพในคล้ายๆแบบกองทัพในการก่อสร้าง พญาตานีนั้นเห็นฝีมือและความสามารถและเชื่อใจว่าทำอะไรต้องสำเร็จอย่างดีทุกประการ หลิมโกะก็รับอาสาเตรียมของและผู้คนจำนวนมาก ฝ่ายนางลิ่มกอเหนี่ยวทราบเรื่องพี่ชายที่จะก่อก่อสร้างมัสยิด นางก็ต่อว่าให้พี่ชายล้มเลิกที่ตั้งใจเถอะ และให้นึกถึงศาสนาเดิมของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แต่หลิมโกะไม่ยอมฟังคำทัดทาน กลับนางตำหนิว่ากลับตำหนินาง นางก็เสียใจและคิดจึงคิดผูกคอตาย ก่อนตายนางได้สาปแช่งว่า ขอให้อย่าสร้างมัสยิดได้สำเร็จ ต่อมานั้นนางก็ได้ผูกคอตายใต้ต้นใหญ่และใกล้มัสยิด เมื่อหลิมโกะพี่ชายได้ทราบว่าน้องสาวผูกคอตายก็เสียใจแต่ไม่สามารถช่วยอะไรได้ จึงนำศพไปฝังตามธรรมเนียมจีนบริเวณที่นางผูกคอตาย หลังจากนั้นจึงสร้างมัสยิดต่อไปเมื่อจะสร้างหลังคามัสยิดเกิดฟ้าผ่าบนหลังคา เมื่อสร้างอีกครั้งฟ้าก็ผ่าอีก ทำให้หลิมโกะเลิกล้มความคิดและสร้างมัสยิดต่อไป ส่วนชาวบ้านกือเซะ ต่างคำนึกต่างคำนึกถึงคำสาปของหลิมกอเหนี่ยวลิลิ่มกอเหนี่ยว และคนจีนเชื่อว่าหญิงสาว พรสวรรค์ ฆ่าตัวตายเช่นนี้วาจาที่กล่าวก่อนตายมักจะ มีวาจาฤทธิ์ชาวบ้านจึงสร้าง จึงสร้างศาลไว้ใกล้บริเวณหลุมศพของนาง ส่วนมัสยิดกือเซะจึงมีอันจงสร้างไม่สำเร็จจนทุกวันนี้ หลังจากนั้นชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงก็เล่าลือความศักดิ์สิทธิ์ของนางลิ่มกอเหนี่ยว หากลูกหลานเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรหรือครอบครัวแบบแย่ก็แบบ ประสบความร้ายอย่างนี้ต่างก็มาบนศาลนาง เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เพื่อปกป้องคุ้มครองต่อมา คนนำกิ่งไม้ที่ผูกคอตายนั้นไปแกะสลักเป็นรูปนาง และชาวบ้านเลยเรียกว่าศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว จำเนียงการมานานผู้คนนับถือเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวได้สร้างได้สร้างศาลใหม่ที่ใหญ่ขึ้น อยู่ปัตตานีห่างจากที่เดิมพอสมควร และได้อัญเชิญ รูปปั้นที่แกะสลักประดิษฐานในศาลหลังใหม่ บัดนี้เรียกว่าศาลเหลงจู่เกียงเหลงจู่ เกียงเหลงจู่เกียง ที่อยู่ปัตตานี จบแล้วครับ ก็เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย แต่ถ้ามีแบบเสียงรบกวนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย